รีบจดด่วน เลขเด็ดจากอ๋อมสกาวใจ เน้นๆ ไม่มีกั๊ก สองตัว สามตัวเพียบ สิบหก ธันวา อีกหนึ่งวันที่คนไทยทั้งประเทศตั้งตารอ จะเฮงหรือโฮ กับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม เหล่าบรรดาคอหวยก็ต่างตามหาเลขเด็ดจากเจ้าพ่อเจ้าแม่คนดังมากมาย งานนี้ ไปส่องตัวเลขเด็ดปังจากนักแสดงสาวอ๋อมสกาวใจ ที่แจกเลขเด็ดให้แฟนๆได้ลุ้นไปด้วยกันแบบไม่มีกั๊ก ทั้งเลขจากน้องกระดิ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด สาม หก เลขจากผลงานศิลปะน้องจอมทัพ รวมถึงเลขเด็ดจากป้ายทะเบียนรถ สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด หกสิบ เอาเป็นว่าจะมีอะไรบ้างไปส่องกัน